สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Playalot ครับ วันนี้เราอยู่กับเกม NFT ที่ชื่อว่า Herocat ครับ เกมนี้เป็นเกมที่คุณจะต้องนำแมวของคุณเอาไปทำการขุดเหมืองนะ เพื่อให้ได้เหรียญในเกมมาครับ หรือสามารถเอาแมวออกไปต่อสู้ อัพเลเวล แล้วก็รับรางวัลได้เช่นกันครับ แต่ทางทีมผู้พัฒนาเนี่ยไม่เปิดเผยหน้า แล้วก็ทาง audit ยังไม่มีนะครับ แต่อะไรบ้างที่น่าสนใจจนผมต้องรีวิวเกมนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปรีวิวภาพรวมของตัวเกมเฉยๆ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วกลุ่ม Facebook Playalot ด้วยครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกม NFT นะ และตอนนี้ทางช่อง Playalot มีระบบสมาชิกเพื่อรับชมคอนเทนต์พิเศษเพิ่มเติม เกี่ยวกับการสอนเรื่องเกม NFT แล้วก็เกมที่ผมดูอยู่ แต่ไม่ได้ทำการรีวิวนะครับ ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ในคลิปเรื่องระบบสมาชิกครับ เกม Herocat ครับ เป็นเกมที่ทำให้ผมนึกถึงเจ้าไก่สีเหลืองอย่างโจโจ้นะ ซึ่งฟังก์ชันของตัวเกมครับ เรียกว่าคล้ายๆกันนั่นแหละฮะ ที่คุณจะต้องนำเจ้าตัวละครของตัวเกม ไปทำการขุดมี hash rate แล้วก็รอที่จะเล่นเกมของแพลตฟอร์มนั้นๆนะครับ หรืออีกตัวหนึ่งก็คือเกม Day Hero ครับ ที่เคยทำการรีวิวไปแล้วเหมือนกันนะ ที่ผมพอจะหาเหตุผลเรื่องของทีม dev ได้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่มาจากจีนนะฮะ ซึ่งเราก็พอจะทราบกันดีอยู่แล้วล่ะว่าทางจีนเนี่ยมีการแบนตัวคริปโตอยู่นะ แล้วก็เรื่องของ audit ครับ เหรียญยังไม่ออกมาขายนะครับ แม้ว่าจะมีการขุดมาได้แล้วก็ตามภายในเกมนะครับ รายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวเราไปคุยกันอีกทีละ ระบบการเล่นของเกมเนี่ยจริงๆแล้วตัวนี้เป็นระบบของ Closed Beta อยู่นะครับ ที่คุณสามารถทำได้ในปัจจุบันก็คือการเอาแมวไปขุดครับ โดยแมวที่คุณจะเริ่มต้นเนี่ยมีอยู่ 2 ตัว 2 ประเภทครับ ก็คือแบบ 100 USD 100 US ดอลลาร์นะฮะ ที่มีแรงขุด 100 hash rate ครับอีกตัวหนึ่งก็คือ 200 US ที่ได้แรงขุดแบบ 200 hash rate ก็ต่างกัน 1 เท่าตัวเนาะส่วนตัวผมหลังจากเริ่มเกมไปแล้วนะครับ ถ้าแนะนำได้ก็อยากให้คุณซื้อแบบ 200 US จะดีกว่านะครับ เพราะว่าในช่วง 2 วันแรกครับ จะมีตัวคูณที่คุณจะทำได้รับแรงขุดมากกว่าเดิมครับ แต่ก็แค่ 2 วันนะ หลังจากนั้นครับ แรงขุดของคุณเนี่ยจะตกลงเรื่อยๆล่ะ จนถึงระดับหนึ่ง มันก็จะเริ่มนิ่งๆครับ สามารถเพิ่มแรงขุดได้ด้วยการเติมเหรียญเข้าไปอัพตัว hash rate ครับ ตัวเนี้ยมันก็เหมือนกับตัวโจโจ้อีกเหมือนกันล่ะในส่วนเทคนิคเพิ่มเติมเดี๋ยวผมไปบอกในตัวเกมแล้วกันนะครับ ทางฝั่งของ NFT Hero ตรงนี้เป็นส่วนของเกมละฮะ ที่คุณจะนำตัวแมวคุณเนี่ยไปบุกตะลุยด่าน อัพเลเวล หาของรวมไปถึงระบบ Arena อีกด้วยนะครับ ซึ่งมันก็จะ drop รางวัลเป็นเหรียญในภายในเกมนั่นแหละครับ และฟังก์ชันอื่นๆ จากอย่างเช่นระบบ Arena เนี่ยจาก Closed Beta นะ รางวัลที่ได้ก็จะมีเป็นเหรียญ USD เยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันเนาะนอกจากนั้นระบบอื่นๆภายในเกมก็มีระบบตลาดกลางหรือ Marketplace ครับ มีระบบการผสมตัวละครเพื่อ Limit Break หรือการเพิ่มดาวเนี่ยแหละฮะ รวมไปถึงระบบเนื้อเรื่องภายในเกมครับ ตัวเหรียญของเกมที่คุณจะขุดได้ตอนนี้ก็คือเหรียญ Hero Cat Token นะครับหรือว่า HTC มีจำนวนมากถึง 100,000 ล้านเหรียญครับ แต่ตัวนี้จำที่ผมบอกได้ใช่ไหมฮะว่ายังไม่มีการขายเหรียญออกมาเนอะแล้วส่วนที่เหรียญเราขุดได้จะเอาไปไหนครับ ตัวเกมเขาบอกว่ามีฟังก์ชันของการ buy back ครับ ซึ่งเขาจะสามารถรับซื้อได้ด้วยราคา 0.2 US ดอลลาร์ครับ โดยเหรียญจริงๆเนี่ยจะขายในวันที่ 12 พฤศจิกายนนี้ครับ ก็เหลือเวลาอีกราวๆ 5 วันกว่าๆนะครับ ต้องไปดูกันแล้วว่าราคาออกมาจะพุ่งขึ้นหรือว่าพุ่งลง เพราะว่าจำนวนเหรียญเนี่ยถือว่ามีเยอะมากเหลือเกินนะครับ partner ของเกมนี้อย่างที่ผมบอกนะ เรียกว่าน้อยหรือเรียกว่าไม่มีก็ได้นะครับ เพราะว่าที่เขาโชว์มาเนี่ยก็เหมือนเป็น chain ของตัวเกม หรือการเว็บไซต์แลกเปลี่ยนเหรียญนั่นเองนะ แล้วก็โซเชียลมีเดียของตัวเกมครับในกลุ่ม Telegram ตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่ถึง 20,000 คนครับ แต่กลับกันครับใน Twitter มีผู้ติดตามอยู่แค่ 6,200 คนเท่านั้นครับ เข้าร่วมเมื่อสิงหาคมปี 2021 ณ ปัจจุบันนี้ครับทาง Twitter มีกิจกรรมในการที่จะรับ AirDrop ด้วยนะครับ ตัวนี้สำหรับผู้โชคดี 150 คนละที่ได้รับแจกเป็นตัว Holy NFT นะ วิธีการทำไม่ยากเลยครับ คุณแค่รีทวิตแท็กเพื่อนของคุณ 2 คน แล้วก็กรอกแบบฟอร์มทางด้านล่างตรงนี้นะ เดี๋ยวผมพาไปดูในรูปแบบของแบบฟอร์มนะครับ แบบฟอร์มจะทำให้คุณกรอกตัว Hero Cat UID นะครับ ซึ่งอยู่ในหน้าของ User ในตัวเกมนั่นเองครับ แล้วก็เลขที่ Wallet Address ใน chain ของ BSC ทำแค่นี้เลยครับ ซึ่งทำได้ถึงวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้นะครับ ก็ขอให้คุณเข้าไปกรอกแล้วก็ไปลุ้นกันนะ ส่วนใครที่จะเริ่มเล่นเกมครับ ผมขออนุญาตแชร์ลิงก์เชิญเพื่อนเอาไว้นะครับ ทางด้านล่างคลิปเนาะ ก็สามารถใช้ลิงก์ของผมเพื่อเข้าร่วมเล่นเกมได้เหมือนกันนะครับ เมื่อคุณจะเข้ามาเล่นทางเกมเนี่ยจะให้คุณสมัครผ่านทางอีเมล หรือว่าเบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วกรอก password ให้เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นระบบต่างๆของตัวเกมจะเป็นเหมือนระบบ off-chain นั่นแหละครับ เป็น off-chain เนาะ detail ใน white paper ของตัวเกม เรียกว่ามีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ แล้วก็ข้อมูลค่อนข้างสลับไปมานะ เดี๋ยวผมพาไปดูจากตัวเกมเลยแล้วกันนะครับ เมื่อคุณเข้ามาสู่ตัวเกมครับ สิ่งแรกที่คุณต้องทำก็คือมาฟังก์ชันของ My Pet นะครับทำการซื้อแมวก่อนนะ อย่างที่ผมบอกครับ แมวเริ่มต้นมี 2 ราคาคือ 100 กับ 200 US นะครับ แต่ถ้าใครมีทุนมากพอ ถ้ามีทุนมากนะ ผมแนะนำให้เริ่มต้นด้วย 300 US ครับ 300 ไว้ทำอะไรบ้างนะครับ 200 เอาไว้ซื้อแมวครับ อีก 100 ไว้เพิ่ม rate การขุดใน 2 วันแรกครับ เพราะว่า 2 วันแรกเนี่ยคุณจะได้แรงคูณในการขุดมากขึ้นนะครับทำให้ตัวเหรียญที่คุณจะได้รับมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันครับ วิธีการโอนเงินเข้าสู่เกมครับ เมื่อมันเป็นระบบ off-chain แล้วคุณจะมาปุ่ม Top Up นี่ปุ่มสีเขียวตรงนี้นะ กดตรงนี้ได้เลยครับ ทางตัวเกมมันจะเด้ง Pop Up ในการฝากเหรียญขึ้นมาครับ หรือว่าคุณสามารถไปแถบทางด้านซ้ายนะ ไปกดที่ My Asset ครับ แล้วก็ Deposit ทางเหรียญ USDT ขึ้นมา ตัวนี้คุณสามารถโอนเหรียญมาจาก QR Code นี่ก็ได้ เช็คตัว chain ดีๆนะ เป็น BEP 20 นะครับสำหรับใครที่ใช้ Binance Smart Chain นะครับ หรือว่ากรอกเลขกระเป๋าตรงนี้เข้าไปได้นะครับ สามารถโอนมาได้ทั้งจาก Exchange แล้วก็จาก MetaMask ของคุณนะครับ เมื่อคุณโอนมาเรียบร้อยแล้วก็รอสักพักนะ เมื่อเงินเข้าแล้วครับ คุณก็สามารถไปซื้อตัวละครที่คุณต้องการได้ครับ แต่หากใครอยากจะอัพแรงขุดแมว เลื่อนลงมาตรงนี้ครับ ปุ่มอัปเกรดเพชร ตัวนี้จะใช้เงินในการอัปเกรดแมวนะครับ 1 US ดอลลาร์บวก 1 hash rate ครับ ซึ่งผมก็แนะนำให้วันแรกคุณมาซื้อแบบ Jupiter นะ จ่ายไป 50 US ดอลลาร์ครับทำไป 2 วันนะครับ ก็จะใช้ทั้งหมด 300 US พอดีครับ มีอีกส่วนหนึ่งที่ผมแนะนำให้ใช้งานเหมือนกันนะครับ ก็คือฟังก์ชันของ Auto Upgrade ครับ ทางฝั่งด้านมุมขวาเนาะตัวนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าคุณใช้ตรงนี้แล้วเนี่ย ตัวเกมเมื่อขุดเหรียญ HCT หรือเหรียญ Hero Cat มาได้แล้ว จะทำการอัปเกรด hash rate อัตโนมัติครับ จะใช้เวลาได้ 7 วันเนาะ ซึ่งฟังก์ชันของ Auto Upgrade จะต้องใช้เงินราวๆ 7 US ครับ หรือสามารถใช้เหรียญ Hero Cat ได้เหมือนกันครับ ที่ 35 เหรียญ HCT ซึ่งผมลองจับเวลาดูแล้วนะ ใน 1 ชั่วโมงครับ คุณจะขุดได้ราวๆ 12 เหรียญ Hero Cat กว่าจะครบ 35 เหรียญพอดีก็ผ่านไปประมาณ 3 ชั่วโมงครับ ตัวนี้มันจะมีข้อดีคือมันจะทบตัวแรงขุดไปให้เรื่อยๆครับในช่วง 7 วัน แต่ขอเตือนนะครับ มันไม่ดีต่อคนที่อยากจะดึงทุนออกก่อนละแต่ใครที่ไม่คิดว่าจะดึงทุนออกในช่วงแรกนะครับ อยากที่จะเพิ่มแรงขุดแมวให้มากที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ ฟังก์ชันของ Auto Upgrade ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจครับ เอาละเดี๋ยวผมมาลองคำนวณระยะเวลาการคืนทุนให้นะครับ คำนวณคร่าวๆเลย ตอนที่ผมจับเวลาขุดเนอะ1ชั่วโมงคุณได้ทั้งหมด 12 เหรียญครับ เพราะฉะนั้นใน 1 วันครับ คุณจะได้เหรียญ Hero Cat เท่ากับ 288 เหรียญ ผมตีเฉลี่ยแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดว่า hash rate ของคุณตกไปเรื่อยๆ หลังจากผ่าน 3 วัน 4 วันเป็นต้นไปครับ ผมขออนุญาตหาร 3 คิดว่าแรงขุดของคุณลดลง 3 เท่านะครับ แสดงว่าใน 1 วันคุณจะได้เหรียญ HCT ที่ 96 เหรียญต่อ 1 วันครับ ถ้าตีเป็นมูลค่า US ดอลลาร์นะครับที่ 0.2 US ดอลลาร์ใน 1 วันครับ คุณจะได้ราวๆ 19 US ดอลลาร์นะครับ เงินตั้งต้นของคุณเข้าไปก็คือ 300 เมื่อหารกับ 19 นะครับ คุณจะคืนทุนในราวๆ 15-16 วันเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับอัตราการผันผวนของราคาเหรียญ รวมไปถึง hash rate ที่จะมากขึ้นหรือลดน้อยลงด้วยนะครับ ต่อมามาดูในส่วนของระบบเกมนะครับ เข้ามาในหน้าของเมนูตรงนี้เนาะฝั่งซ้ายมือคำว่า My Game นะครับ เมื่อคุณกดเข้ามาแล้ว ตอนนี้ผมเริ่มเล่นไปบางส่วนแล้วล่ะ ในการทดสอบเกมนะครับ คุณจะได้เหรียญเป็น USDT มาเริ่มต้นเกมแจกให้นะ ในระบบการทดสอบนะครับ เอาไปใช้งานอย่างอื่นไม่ได้นะ ได้มา 500 เหรียญครับ คุณก็สามารถมาเปิดตัวกล่องเพื่อสุ่มแมวได้เลยครับ ตัวละ 100 เหรียญ US ดอลลาร์นะครับ ทางด้านล่างตรงนี้คุณสามารถใช้เหรียญ HCT ในการที่จะจ่ายแทน US ดอลลาร์ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งตัวนี้ใช้ได้สูงสุดก็คือ 400 HCT ครับทำให้คุณจ่าย US ดอลลาร์น้อยลงจาก 100 จะเหลือ 20 ครับ เราทำการสุ่มขึ้นมาเนาะ เมื่อกดออกมาแล้วครับ คุณก็ได้ตัวแมวออกมา มันก็จะไล่ตั้งแต่ Common Rare Legendary อะไรไปนะครับ ความหายากของแมว ความเก่งกาจของแมวแต่ละตัวก็แตกต่างกันครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะ กดที่ปุ่มตรงนี้นะครับ คุณสามารถสลับสับเปลี่ยนตัวแมวที่คุณอยากได้เข้ามาในทีมได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็เตรียมที่จะเอาไปต่อสู้ครับ เมื่อกดไปต่อสู้ครับ มันฟังก์ชันนี้มันจะคล้ายๆกับระบบ AFK ล่ะ ตัวแมวของคุณก็จะไปต่อสู้เรื่อยๆครับ ตรงนี้ผมอยู่ที่ด่านที่ 13 เนาะ ทางด้านล่างครับ คุณจะเห็นครับว่าเลเวล 1 แล้วก็มีเหรียญทองเบอร์ 5 นะ ตัวนี้ครับ เมื่อคุณผ่านด่านไปเรื่อยๆ คุณจะได้รับผลตอบแทนมาในรูปแบบของเหรียญทอง เหรียญทองตัวเกมทำอะไรครับ สามารถเอามาซื้อเจ้าลูกอมตรงนี้ได้นะครับ ฟังก์ชันลูกอมเนี่ยเอามาใช้งานในส่วนของการเพิ่มเลเวลของตัวละครครับ ยิ่งคุณซื้อมามากเท่าไหร่ คุณสามารถเอามาผสมกันได้ครับ ด้วยการลากลูกอมเข้าหากันนะครับ มันจะกลายเป็นลูกอมเลเวล2นะ และลูกอมเลเวล2ก็จะอัพกลายเป็นลูกอมเลเวล3ครับ เมื่อคุณได้ความแรงของลูกอมที่พอใจ โยนไปที่แมวของคุณครับ มันจะอัพเลเวลของตัวแมวของคุณนั่นเองฮะทำให้แมวของคุณเก่งกาจมากขึ้น แล้วก็ตะลุยด่านไปได้ไกลมากขึ้นครับ มาดูแถบเมนูด้านล่างกันบ้างนะครับ ฝั่งของ dungeon นี้เนาะ dungeon จะมี 2 dungeon ครับ dungeon แรกก็คือการหาเศษหรือหาจิ๊กซอว์เพื่อมา summon ตัวละครครับ ตัวนี้เขาแนะนำว่าเลเวลขั้นต่ำควรเลเวล 20 นะครับ ถึงจะผ่านเนาะ แล้วก็ลงเล่นได้ 1 วัน 3 รอบเท่านั้นครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ Rank Zone หรือโหมดของ Arena ครับ ซึ่งคุณจะต้องมีทีมของคุณเอาไปต่อสู้กับทีมของผู้เล่นคนอื่นนะครับ ผมพามาดูรางวัลของ Arena นะที่เคยพูดถึงนะครับ ตัวนี้จะเห็นว่ารางวัลอันดับที่1นะครับ คุณจะได้เหรียญทองคือ 120,000 เหรียญ เหรียญ HCT เหรียญ Hero Cat ครับ 56,000 แล้วก็ USDT เหรียญสีเขียวฮะ 5,000 นะครับ ระดับที่1นะ ซึ่งตรงนี้ผมบอกว่ามันค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่รู้ว่าหลังจากตัวเกมเปิดขึ้นมาแล้ว มันจะถูกปรับแก้ไขหรือลดลงหรือเปล่านะ ไม่เช่นนั้นเนี่ยที่1เนี่ยได้รางวัลค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเกิดเลื่อนมาดูลำดับที่ 20 นี่ก็ได้ 200 กว่า US นะ ตัวนี้ต้องไปดูกันอีกทีเนาะว่ามันได้เยอะขนาดนี้ไหม ถ้าได้เยอะจริง ก็สายเปย์น่าจะ happy กับฟังก์ชันนี้นะครับ ส่วนอื่นๆครับ ส่วนของฮีโร่ครับ ตัวนี้ก็คือการ limit break เพิ่มดาวนั่นเองครับ คุณจะต้องเอาตัวละครที่ตัวซ้ำกันมาผสมกันครับ หรือมา burn ทิ้งกันไปการบูชายัญนั่นแหละครับ เพื่อให้ตัวละครเนี่ยเก่งมากขึ้นครับ และมีฟังก์ชันของการ summon ด้วยการใช้จิ๊กซอว์นะที่ drop จากด่านต่างๆครับ แล้วก็ตัว summon ที่เอาตัวละคร 5 ตัวที่คุณไม่ใช้แล้วมา burn ทิ้งครับ เพื่อหาตัวละครตัวใหม่ออกมาครับ ฟังก์ชันของ shop ครับหรือร้านค้า ตัวนี้จะมี 2 ส่วนนะครับ ส่วนบนแล้วก็ส่วนล่างฮะ สิ่งที่คุณต้องจ่ายในเกมก็คือเหรียญของ US ดอลลาร์นั่นเองครับ ด้านบนครับก็คือ Auto Merge สิ่งที่คุณจะต้องเอาอาหารที่คุณซื้อมาเนี่ยมาผสมกันครับ ถ้าคุณซื้อข้างบน คุณไม่จำเป็นต้องลากเองครับ ทางระบบตัวเกมจะทำการผสมให้ครับ เพื่อให้ได้อาหารที่ดีที่สุด ก่อนที่คุณจะไป up level ให้ตัวละครของคุณครับ ฟังก์ชันข้างล่างคือฟังก์ชันของการออฟไลน์ครับ หรือระบบ AFK ถ้าเกิดคุณซื้อแบบนั้นแล้วนะ ตัวละครของคุณหรือแมวของคุณเนี่ยก็จะออกไปต่อสู้แบบอัตโนมัติ แม้คุณจะปิดหน้าจอลงไปครับ ส่วนต่อมาครับก็คือส่วนของการขุดเหมืองฮะ เมื่อคุณเข้ามาแล้วคุณจะพบกับแมวของคุณที่เป็นฟังก์ชันของแมวเหมืองนั่นแหละฮะ มาอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้มันเป็นระบบ beta หรือระบบ close beta นั่นเองการทดสอบเนอะมันเลยไม่ sync ตัวแมวคุณเข้ามาในหน้านี้ครับ ซึ่งผมคาดการณ์ว่าเมื่อเกมเปิดระบบนี้ให้เล่นเรียบร้อยแล้ว แมวของคุณที่อยู่ใน My Pet ที่ขุดเหมืองอยู่ก็อาจจะ sync มาในระบบตัวนี้ด้วยเช่นกันนะ เพราะฉะนั้นครับระบบ Ecosystem ของในตัวเกม คุณจะไปขุดเอาเหรียญ HCT มา หลังจากนั้นเหรียญ HCT คุณสามารถเอามาใช้ในการซื้อแมวในระบบประจนภัยได้ครับ ตัวเกมก็จะมีวัฏจักรหรือระบบหมุนเวียนประมาณนี้ครับ ก็ทั้งหมดของ Herocat เป็นประมาณนี้นะครับ Ecosystem ของตัวเกมถือว่าทำได้น่าสนใจนะ แล้วก็ดีไซน์ของตัวละครที่เป็นตัวแมวออกแบบมาค่อนข้างน่ารักมากนะครับ แต่ย้ำกันอีกที Audit ยังไม่มี Developer ยังไม่โผล่หน้านะครับ รวมไปถึง Partner ด้วย ใครที่สนใจตัวเกมนี้ก็ลองดูกันก่อนแล้วกันนะ แต่ถ้าใครอยากจะเริ่มเล่น ผมขอฝากลิงก์ reference เอาไว้ด้านล่างด้วยนะครับ ฝากไว้แค่นี้แล้วกันสำหรับเจ้า Herocat นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ